กราบสวัสดีทุกท่านทางบ้านนะครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการนั่งเล่านะครับ spec สมาร์ทโฟนที่เป็นจอพับได้รุ่นแรกของ OPPO นะครับมีหลายๆคนให้ความสนใจ ผมเองก็สนใจแล้วก็ได้มีโอกาสลองเล่นนะครับเป็นเซตแรกๆของโลกเลยก็ว่าได้เพราะวันที่ผมลองเล่นเนี่ยเขายังไม่ได้ขายจริงนะครับแต่ว่าเขาเปิดตัวมาแล้วที่ประเทศจีนแล้วก็บ้านเราเนี่ยไม่มีขายนะครับแล้วก็ต่างประเทศเองก็ไม่ได้มีขายด้วยนะครับเขามีขายแค่ในเฉพาะประเทศจีนเท่านั้นนะครับ OPPO Find N นะครับชื่อนี่แบบเท่มากนะครับ OPPO เนี่ยเป็นเจ้าแห่งนวัตกรรมมาอยู่เรื่อยๆ ถ้าเรายังจำกันได้นะครับ กล้องใต้จอของ OPPO เขาก็ทำมาเป็นคนแรกๆนะครับ จอพับเนี่ยเขาส่อแววว่าเขาจะทำมาตั้งแต่ปีที่แล้ว หรือว่าต้นปีนี้แล้วที่มันเป็นจอยืดได้อะแต่นั้นเนี่ยคือเป็น prototype เป็นตัวโชว์ innovation ว่าแบบเฮ้ยเขาก็มีนะไอจอที่มันยืดได้หดได้ไอจอพับอะไรเงี้ยเขามีหมดนะครับ แต่ว่าตัวที่ทำขายจริงตัวแรกเนี่ยคือจอพับ ตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะ คือผมเล่นมือถือจอพับมาเป็น สิบ รุ่นแล้วนะครับ ตั้งแต่ Samsung Huawei Xiaomi Moto Samsung นี่ผมเล่นมาทุก gen นะครับ ตั้งแต่ gen หนึ่ง gen สอง gen สาม เอาง่ายๆแค่ Samsung สาม gen นะ Fold กับ Flip เนี่ยผมว่าประมาณ ห้าหก เครื่องแล้วที่ผมจับมานึกออกไหมดังนั้น ผมไม่ได้ตื่นเต้นกับสมาร์ทโฟนจอพับสักเท่าไหร่ แต่ว่าพอมันเป็นแบรนด์ OPPO หนึ่งละ OPPO คือยักษ์ใหญ่แห่งวงการสมาร์ทโฟนนะครับ อันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ แล้วเวลายักษ์ใหญ่ทำอะไรออกมาเนี่ยนะครับมักจะมีอะไรให้เราได้พูดคุยกันค่อนข้างเยอะ ตัวนี้เช่นเดียวกัน มีหลาย ๆ อย่างที่ผมชอบและก็มีหลาย ๆ อย่าง ยังสู้คนที่ทำมาหลาย ๆ gen อย่างอย่าง Samsung อย่างอะไรพวกนี้ยังไม่ได้อยู่ เดี๋ยวมาพูดคุยกันในวันนี้คำถามแรกก่อนเลยที่ผมเจอเวลาแบบมีคนถามผมเกี่ยวกับ OPPO Find N นะซึ่งผมได้ทำคลิปลงไปใน Instagram ผมแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Instagram ผมก็ไปกดติดตามได้นะครับคำถามแรกที่หลาย ๆ คนชอบถามคือเฮ้ยมันดียังไง มันเจ๋งกว่าเจ้าอื่นยังไง มันมีอะไรที่มันพิเศษกว่าแล้วทำไมฉันถึงต้องซื้อ OPPO Find N คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมาก ตอนที่ไปเล่นเนี่ยผมก็ถามตัวเองว่ามันมีอะไรดีวะทำไมเราถึงต้องซื้อ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันมีจริง ๆ และเท่าที่ผมลองดูมานะครับเทียบกับเจ้าตลาดหรือว่าคนที่ทำมานานๆแล้วเนี่ยมันสู้ได้จริง ๆ ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องจุดเด่นเรื่อง spec เรื่องฟีเจอร์กันเนี่ยนะครับขอมาที่ spec เขาหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่ามือถือจอพับของ OPPO ตัวนี้เนี่ยนะครับจุดเด่นของเขาเนี่ยไม่ใช่นวัตกรรมอย่างเดียว จุดเด่นของเขาเนี่ยอยู่ที่ตัว spec กับราคาค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์คือราคาถูกมากและ spec จัดเต็มมาก แทบจะไม่ต่างจากสมาร์ทโฟนทั่วๆไปที่เราใช้กันอยู่เลยอย่าง iPhone อย่าง Samsung ตัวท็อปอะไรเงี้ย spec ระดับเดียวกันแถมได้จอพับสุดทุกด้านเท่าที่ OPPO มีแล้ว OPPO ยัดเข้ามาให้คุณได้ใช้กัน เอาเริ่มจากหน้าจอก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นมือถือจอพับเนาะด้านหน้าเนี่ยนะครับอันเล็กๆนะครับตัวเขาเนี่ยเวลาเราพับแล้วเนี่ย sizing จะใกล้เคียงกับ iPhone สิบสาม mini ขนาดหน้าจอของเขาเนี่ยจริงๆ อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับเป็นความละเอียด Full เอช ดี แล้วก็ refresh rate เนี่ยเป็นแค่ หกสิบ แต่ panel เนี่ยเป็น AMOLED นะจอด้านหน้าเนี่ยถ้าเป็น Galaxy Fold หรือ Galaxy Flip เนี่ยนะครับผมจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อย่าง Flip เนี่ยจอด้านหน้ามันเอาไว้ดู notification มันเอาไว้เป็นแบบมอนิเตอร์เล็กๆ อะไรเงี้ยเอาไว้ดูส่วนใหญ่จะเป็นการดูแจ้งเตือนซะมากกว่านะครับส่วนของ Motorola มันก็ใหญ่ไม่พอที่มันจะเล่นโซเชียลมีเดียได้แบบจริงจัง ส่วน Galaxy Flow แน่นอนครับว่าราคามันแพงกว่า จอมันยาวกว่า จอมันใหญ่กว่า จอมัน refresh rate เยอะกว่า แต่ว่าการจับถือมันจะไม่เป็นธรรมชาติ ถ้าใครที่เคยเล่น Galaxy Flow ของ Samsung นะครับ จะมีหลายๆคนที่รู้สึกเหมือนผมเลยเว้ย มันยาวไปหรือเปล่าทำให้เวลาเราใช้งานเรารู้สึกไม่เป็นธรรมชาติ แต่ว่า OPPO Find N เนี่ยไอจอด้านหน้าเล็กๆ ห้าจุดห้า นิ้วอะครับหนึ่งละเราใช้ไม่บ่อย สอง พอจอเล็กแล้ว refresh rate เป็น หกสิบ เนี่ยนะครับ มันประหยัดแบตแล้วก็มันไม่ได้รู้สึกเหมือนแบบพวกจอใหญ่ๆ อย่างเช่น iPhone สิบสอง Pro ที่เป็นจอ หกจุดแปด นิ้ว หกจุดเจ็ด นิ้ว แต่ว่า refresh rate ให้มา หกสิบ อย่างเงี้ยมันรู้สึกได้ว่ามันช้ามันหน่วงมันเป็น หกสิบ แต่ว่าพอเป็นจอเล็ก ห้าจุดห้า นิ้วอะครับผมเคยพูดไปในคลิปรีวิว iPhone สิบสอง mini แล้วว่าแบบเฮ้ยมันไม่รู้สึกอะไรขนาดนั้นนะ ก็เลยรู้สึกว่าผมชอบในจอด้านหน้าอันเล็กๆของเขา จอด้านในนะครับก็มีจุดเด่นเช่นเดียวกันตรงที่ว่าเป็นจอขนาด เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้วนะครับเอากลมๆให้ก็ประมาณ เจ็ด นิ้ว สัดส่วนเนี่ยประมาณ แปดต่อเก้า เลยประมาณนี้เลยครับซึ่งใช้งานได้ดีนะ ตัว panel ของหน้าจอเนี่ยนะครับเป็น panel แบบ AMOLED แล้วก็เป็นจอประเภทเดียวกันเลยกับพวก Galaxy Flow สามอ่ะเป็นจอที่ดีที่สุดแล้วของสมาร์ทโฟนจอพับได้ในปัจจุบันนี้ refresh rate หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ และเป็น แอล ที พี โอ หรือว่าเป็นพวกจอ Adaptive สามารถ Adaptive ได้ตั้งแต่หนึ่งเฮิร์ตซ์จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ปรับเองอัตโนมัติ คุณอ่าน e-book คุณอ่านข่าวอ่าน paper ก็หนึ่งเฮิร์ตซ์หรือ สามสิบ ก็ได้แล้วแต่มันจะคิดไถ feed ข่าว Facebook มันก็ปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ให้มันดูลื่น smooth เนียนตา เราไม่คาดคิดว่าสมาร์ทโฟนที่เป็นจอพับครั้งแรกของ OPPO เนี่ยจะมีจอที่ดีที่สุดในวันนี้ให้ แล้วใช้งานได้จริงด้วย ทั้งจอหน้าทั้งจอในคือแบบชอบที่สุดแล้ว ซี พี ยู ที่เขาให้มาก็เป็น Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ ซึ่งแรงสุดนะครับ แล้วก็ RAM เนี่ยให้มาสูงสุด สิบสอง กิกนะครับ Storage ให้มาสูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก สามารถใช้งาน ห้าจี ได้นะครับ spec เนี่ยไม่ใช่ว่าสมาร์ทโฟนจอพับทุกรุ่น เขาจะให้ spec แบบจัดจ้านมา เพราะเขาจะต้องเอางบไปลงกับตัวจอพับ ซึ่งมันเป็นมูลค่าที่ค่อนข้างสูงนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกัน Galaxy Flip สาม Motorola Razr อย่างเงี้ย พวกนี้จะให้ spec ที่ไม่สุดขนาดนี้มา แบตเตอรี่ fast charge พวกนี้คือให้มาแบบเอาเรื่องอ่ะ ให้สแกนนิ้วมาด้วยนะครับ อยู่ด้านข้างคือแบบโหใช้งานได้จริงเลย ผม happy มากกับเรื่อง spec ที่ OPPO ให้มาเมื่อเทียบกับราคา สี่หมื่น บาท ส่วนเรื่องของกล้อง อันนี้เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ สมาร์ทโฟนจอพับหลาย ๆ ตัวที่ผมเล่นมาเนี่ยมักจะให้กล้องมาแบบพอใช้ เพราะว่าคนใช้งานพวกสมาร์ทโฟนพวกนี้คงไม่ได้เน้นกล้องมากมายนักหรอก อันนี้คืออาจจะเป็นทางฝั่งผู้ผลิตหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของต้นทุนนี้ผมก็ไม่ทราบนะ แต่ว่าตัว OPPO Find N เนี่ยนะครับให้กล้องหลังมาเหมือนกันเลยกับ OPPO Find เอ็กซ์ สาม Pro ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนที่กล้องดีที่สุดแล้วของ OPPO ในปัจจุบันนี้ยกมาทั้งแผงเลยครับ เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้าน Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก Ultra Wide สิบหก ล้านนะครับ เลนส์ซูม สิบสาม ล้าน การถ่ายวิดีโอก็ถ่ายได้ โฟร์ เค หกสิบ กล้องหลัง แล้วก็แบบสามารถใช้งานพวกกันสั่น สามารถใช้งานฟีเจอร์แบบหน้าชัดหลังเบลอทำโหมด Portrait คือทุกอย่างที่ OPPO Find เอ็กซ์ สาม Pro ตัวปัจจุบันมี ตัวนี้มีหมดในเรื่องของกล้อง ยกเว้นอย่างเดียวคือเลนส์ที่มันเป็นเลนส์แบบ super macro อะไรเงี้ย อันนั้นมันไม่มีมาให้ แต่อย่างอื่นคือให้มาครบ เจ๋งอะ spec กล้องไม่กักเลย ทีนี้เราไปดูการใช้งานจริงกันดีกว่านะครับ ผมบอกก่อนว่าผมอยู่กับเขาแค่ชั่วโมงเดียวนะ ดังนั้นอาจจะแบบไม่ได้แบบพิถีพิถันหรือว่าแบบได้ลองเล่นแบบลึกๆ เอาอันดับแรกก่อนเลย จุดที่ผมชอบนะครับ จุดที่ผมชอบก็อย่างที่เล่าไปคือดีไซน์เนาะ ดีไซน์มันน่ารักนะครับ คือ OPPO เนี่ยเขาแบบมา ให้มันใช้งานง่ายแล้วก็มันน่ารักนั่นคือ character ของเขาเขาขายวัยรุ่นด้วยนะครับสีเนี่ยเขามีสามสีนะครับมีสีขาวนะครับสวยมากนะครับสีดำผิวข้างหลังเป็นด้านแล้วก็สี glow นะครับจะเป็นสีแบบรุ้งๆนิดนึงผมชอบสีขาวกับสีดำนะครับสีขาวเนี่ยดูเด่นดูแพงดูหรูดูไฮโซมากโดยที่แบบไม่ต้องใส่เคสเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายแมนๆอย่างผมอะไรเงี้ยผมคิดว่าสีดำเนี่ยจะง่ายในการใช้งานในชีวิตประจำวันมากกว่าเพราะว่ามันเป็นผิวด้านมันไม่เกิดรอยนิ้วมือง่าย <laughs> ส่วนสี glow เนี่ยผมว่าผมไม่ค่อย happy กับมันเท่าไหร่อาจจะรู้สึกว่าสวยแหละแต่ว่าด้วยความที่ว่า position ของสินค้าประเภทเนี้ยมันคือสินค้าค่อนข้าง luxury ละดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีเครื่องประดับหรือว่าการแต่งตัวคุณจะออกแนวแบบ colorful หน่อยตัวสี glow ก็อาจจะเหมาะก็ได้อันนี้แล้วแต่บอกไม่ได้นะครับการใช้งานคนผมแค่ชอบสีขาวกับสีดำมากๆเท่านั้นเองเนาะอีกอย่างหนึ่งที่เขาโชว์มาในงานเปิดตัวคือเวลาของเขาพับอะครับมันจะพับได้สนิทกันมากสนิทถึงขั้นที่ว่าคุณสามารถเอากระดาษใส่เข้าไปอย่างเงี้ยครับแล้วกระดาษมันจะติดแน่นเลยเว้ยเนี่ยเราต้องออกแรงเพื่อจะดึงมันออกมาการที่มันทำได้แบบนี้ครับไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าสมาร์ทโฟนจอพับที่ผมเล่นมาในหลายๆตัวนะครับผมให้เลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเล่นมาในชีวิตนี้นะพับไม่สนิทมันจะมี gap ตรงกลางอยู่นิดหน่อยผมเชื่อนะว่าใครที่แบบชอบมือถือที่เป็นจอพับแล้วได้ลองจับได้ลองเล่น OPPO Find N น่ะผมว่าคุณจะตกหลุมรักเขาง่ายผมเองที่เล่นมาหลายๆตัวเนี่ยเจอปุ๊บโหรักเลยอ่ะชอบเลยนะครับนี่คือข้อดีอย่างแรกที่ผมจะบอกใครหลายๆคนได้เลยว่าอะไรคือจุดเด่นของ OPPO Find N อันดับที่สองที่เป็นจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของการถ่ายรูปจากกล้องที่ให้มาแล้วแบบไม่ได้เป็นกล้องไก่กา มันมีอีกหนึ่งโหมดครับคือเขาจะเปลี่ยนตัวเขาเนี่ยให้กลายเป็นเหมือนกล้อง mirrorless ที่เราใช้งานอยู่ทุกวัน ถ้าผมอยากจะบอกคุณให้มันนึกภาพง่ายๆเนาะเขาจะใช้จอด้านหน้าครับที่เป็นจอเล็กๆ ห้าจุดห้า นิ้วอ่ะเป็นหน้าจอมอนิเตอร์ให้เราแล้วเวลาเรา flip มือถือขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับเนี่ยมันจะเป็นทรงแบบนี้เลยเว้ยเนี่ยจอหนึ่งก็จะเป็นจอเล็ก ห้าจุดห้า นิ้ว อีกอันหนึ่งก็จะเป็นกล้องหลังที่แบบเป็นกล้องหลังที่ความละเอียดสูงมากๆอะครับทำให้เราสามารถที่จะใช้งานเขาเนี่ยเหมือนกับกล้อง mirrorless ได้คือเราสามารถพับจอขึ้นมาแล้วก็มอนิเตอร์หน้าเราได้เวลาเราถ่าย vlog เวลาเราถ่ายเซลฟี่หรือว่าเวลาเราถ่ายรายการแบบจริงจังอะไรเงี้ยจุดด้อยของเขาเนี่ยคือวิดีโอกล้องหน้าที่มาจากกล้องหน้าจริงๆนะทั้งข้างในทั้งข้างนอกเนี่ยนะครับมันจะถ่ายวิดีโอได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมซึ่งเป็นเรื่องที่ผมไม่ชอบแต่ก็เป็นปกติของ OPPO ที่ไม่ได้เก่งเรื่องของงานวิดีโอกล้องหน้าเลยแต่ว่าเขากลบจุดด้อยนี้ได้โดยการที่ใช้ฟีเจอร์ที่เหมือนกับเป็นกล้อง mirrorless ถ้าเกิดว่าคุณต้องงานการถ่าย vlog แบบจริงจังอ่ะตัวนี้คือตอบโจทย์เลยครับไม่ได้มีแค่ OPPO นะที่ทำได้ Samsung ก็ทำได้นะครับหลายๆแบรนด์ก็ทำได้ Xiaomi ก็ทำได้นะครับเท่าที่ผมจำได้นะแต่ OPPO มันให้มาแล้วมันกลบจุดด้อยของตัวเองคือวิดีโอกล้องหน้าที่ให้มาแค่ Full เอช ดี สามสิบ ในราคา สี่หมื่น ในแบบนวัตกรรมล้ำยุคของเขาเนี่ยมันมากลบได้ด้วยตรงนี้สิ่งที่ผมค้างคาในใจเวลาผมเล่นสมาร์ทโฟนจอพับมันจะมีหน้าจอที่ใช้งานได้เยอะหลายๆคนก็จะมาตั้งคำถามว่าเฮ้ยหน้าจอที่มันเป็นหน้าจอใหญ่ๆเนี่ยมันทำอรรถประโยชน์ได้ มากน้อยแค่ไหน นอกจากที่จะอ่านได้เต็มแล้วเนี่ยมันมีอะไรได้อีกบ้าง ถ้าเป็นของ Samsung Samsung เนี่ยเขาจะเก่งเรื่องนี้มากนะครับนี่ต้องชื่นชมเลยนะว่าเวลาเป็นมือถือจอพับเนี่ย Samsung จะมีซอฟต์แวร์พิเศษที่จะทำให้แบ่งหน้าจอได้เยอะใช้ตัว lab ของเขาเนี่ยในการบีบแอปพลิเคชันให้เป็น สาม ก้อน สี่ ก้อนได้ของ OPPO เนี่ยยังไม่ได้เก่งขนาดนั้น ยังเป็นเหมือนกับสมาร์ทโฟนทั่วๆไปคือแบ่งได้ประมาณ สอง ก้อนหลักๆ แล้วก็การ adjust การปรับก็ไม่ได้เยอะเท่า ผมว่านี่คือ หนึ่ง จุดด้อยที่ผมไปลองเล่นมาคือเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการแบ่งหน้าจอหรือว่าใช้ในการเพิ่มความสามารถให้กับจอใหญ่ๆ ขนาด เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้วของเขาอ่ะให้มันมีประโยชน์มากขึ้นกว่าที่มันเป็นอยู่ อันนี้ผมว่ายังเป็นรองซัมซุงอยู่ในเรื่องของซอฟต์แวร์แต่ว่าก็เข้าใจได้เพราะเป็นครั้งแรก OPPO ยังต้องพัฒนาให้มันดีกว่านี้อยู่ นี่คือการใช้งานที่ไปอยู่กับน้องเขามาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะ มีทั้งสิ่งที่ผมชอบอย่างที่เล่าไปแล้วก็สิ่งที่ผมไม่ชอบนะครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าราคาเขาเนี่ย สี่หมื่น บาท แต่ว่าไม่ได้มีขายแบบ global มีขายแค่ในเฉพาะประเทศจีนเท่านั้น แล้วก็ผมคุยกับเพื่อนผมที่อยู่ประเทศจีนนะครับ ก็บอกว่าเฮ้ยหาให้หน่อยนะครับ แซวๆกันบอกหาให้หน่อยดิอยากได้ เพื่อนก็บอกว่าของค่อนข้างหายากนะครับ ไม่รู้ว่าจะเหลือมาถึงเขาหรือเปล่า <laughs> เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสนะครับ ใครที่มี connection อยากจะซื้อมาฝากซื้อมาขายอะไรเงี้ย ก็ติดต่อผมเข้ามาได้ใน IG แล้วกันอยากได้มากนะครับ อยากจะมาลองเล่นนะครับว่าแบบเออมันจะเจ๋งจริงหรือเปล่า <laughs> จริงแล้วมีอีกหลายอย่างมากนะในตัวนี้ที่แบบผมยังไม่ได้ลองเล่นนะครับ มี OPPO Glass ของเขาที่แบบว่าโชว์การแสดงผล สาม มิติอะไรเงี้ยกับมือถือที่แบบกล้องยืดหดได้อะไรเงี้ยคือมีอีกหลายอย่างมากที่ผมยังไม่ได้เล่าให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ เพราะว่ามีเวลาเล่นค่อนข้างน้อยแล้วก็ OPPO ไม่ได้ส่งมาให้ด้วย ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวทำให้นะครับ ใครอยากดูอะไรอีกก็คอมเมนต์มานะ หรือว่าถ้าอยากจะให้ผมทำรีวิว OPPO Find N คอมเมนต์มาเผื่อจะได้เตรียมเงินไว้ซื้อ <laughs> โอเคไหมเจอใหม่ในคลิปหน้านะครับ ลาไปก่อนแล้วกันวันนี้สั้นๆ สบายๆกัน Happy New Year ท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดก็ขับรถปลอดภัยนะครับ อย่าดื่มกันเยอะ ดื่มไม่ขับ โอเคไหมบ๊ายบาย <laughs>